สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะได้ฤกษ์ได้ยามแล้วนะคะ แหม่มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชม วันนี้มาทอดกฐินที่พระธาตุพนมนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะจะต้อง ใส่หน้ากากนะคะเพื่อเป็นการ เซฟนะคะ จะถ่ายทอดสดนะคะให้คุณผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่มีโอกาสมาบรรยากาศนะคะก็ประมาณนี้ อ่า ตอนนี้ก็ สว่างไสวละอืมของเครื่องไหว้ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้ดีกว่า ที่สหรัฐอเมริกานะคะ นี่คือวันนี้เป็นวันทอดกฐิน ท่านก็จะทำ ท่านก็ได้นิมนต์พระ สงฆ์มาเยอะเลยนะคะ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิก สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ตะเย
สาธุ
กล่าวถวายสังฆทาน
ต่อไปกล่าวคำถวายสังฆทานนะครับ
ครับ
ถวายภัตตาหาร
สวัสดีค่ะ วันนี้มาวัด
หยิบเอาอาหารมาสักชุดหนึ่งก็ได้นะครับ อันเดียวใครอยู่ข้างนอกช่วยหยิบมาหน่อยนะครับ อาหารสักหนึ่งอย่าง เราจะได้กล่าวคำถวาย
Move fast just go get for her.
ก็ยังมีทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการถวายจตุปัจจัยให้กับ พระสงฆ์ที่เดินทางมาจากที่ต่างๆกันในวันนี้ สิบสอง รูป ก็ขอเชิญบริจาคได้ทาง ทางเจ้าอาวาสนะครับหรือว่าบอกมาทางผมก็ได้ครับ วันนี้เรา ก็ ถวาย เป็นค่าน้ำมันรถค่าต่างๆสำหรับท่านที่มาจากที่ไกลมาจากแคลิฟอร์เนียก็มีบางท่าน เราจะกล่าวคำถวายนะครับพร้อมกัน นะครับพร้อมแล้วก็ว่านะโมพร้อมกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
สังฆทาน
สังฆทาน
กับ ทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
สังฆทาน
สังฆทาน
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ชีวิต
แก่ชีวิต
หน้าที่การงาน
หน้าที่การงาน
ครอบครัว
ครอบครัว
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ทีนี้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลว่าตามข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้
ที่ได้กระทำบำเพ็ญวันนี้
ไปถึงบิดามารดา
ไปถึงบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เทพาอารักษ์
เทพาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านมาอนุโมทนา
ให้ท่านมาอนุโมทนา
สาธุการ
สาธุการ
รับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
รับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อุทิศให้แล้วนี้
อุทิศให้แล้วนี้
ท่านที่ตกทุกข์
ท่านที่ตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ท่านที่มีความสุขอยู่แล้ว
ท่านก็มีท่านมีความสุขแล้ว
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
และอำนวยอวยชัย
และอำนวยอวยชัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ตัวอย่าง มาวัด พระก็จะได้เจริญ สวดอิติปิโสถวายพรพระหลังจากนั้นญาติโยมก็จะได้ใส่บาตร ก็ฟังพระเจริญ พุทธมนต์ต่อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัม พุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก
วันนี้แม่น้องสวยเป็นที่สุด
อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย
ถือไปแป๊บถือ กำลังถ่ายทอดสด ถือไปฝาก
ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังเกเมขรังอุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสาปราติงโกรัมปนาลวกมากมตาตยาขังขันเตสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกัจวรังอติมาตพุตังทาวากิจากมสเนวสุธารุนันตังเมตังปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุเกตภะกมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังเอเตปิสังคตมโนจิตวามุนิ นโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุตรังอิวกาปินิยาเจนจายตุตวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาวิโรปิตมนังอติอันตปุตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธคังวิปุทังมเหติปุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิโตปเทสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหเกติพุทธเกนะสุตัตตหัตถังพระมังวิสุทธิจุติเมติปกาพิธานังญาณคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันเตอิตวานาเนกวิริธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโตหิตายะสัพพปานินางโกเรตวาปารมีสัมปาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัตเตนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัส เอวังตวังวิชโยโห
ค่ะ
หิตยาสุชยมังคะเล
บรรยากาศก็คงจะรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะคะต่อไปก็จะเป็นทำพิธีตักบาตรนะคะ
อป เต
ก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะพนมมือ
สีเส ปัทวิโภคะเล
จิตอธิษฐานส่งมาเลยนะคะ
เอ
ส่งจิตมาที่นี่เลยภูเขาแห่งนี้นะคะ
สั
ที่ วัดพระธาตุพนมเมืองสหรัฐอเมริกานะคะ เมืองพามสปริงค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สาธุ